สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 ของเดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะ เวลาอยู่ประเทศอเมริกากะสิช้าก่อนเมืองไทยเด้อค่ะ เมืองไทยก็สิเป็นตอนเช้าวันที่ 14 เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แจงกะมาออกกำลังกายตอนบ่าย 3 กว่าๆค่ะ แล้วก็แวะมาจอบลูกแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ว่าเขาน่ะจะสุกพร้อมที่จะเก็บไปปะ ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแจงพาไปเบิ่งที่ว่าแจงมีเซอร์ไพรส์เนาะค่ะ ตอนนี้เฮาไปเบิ่งไปจอบแบล็คเบอร์รี่ก่อนนะคะเนาะ ไปค่ะจ้ะ ช่วงนี้ผลไม้ป่าสิหลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องแจงสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับผลไม้ป่าแถวบ้านแจงอยู่ อู้ โอ้ยเนาะ <laughs> พี่น้อง แจงลืมเบิ่งทาง อู้ แบล็คเบอร์รี่เริ่มสุกแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแจงซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ น่า เริ่มแล้ว แต่ว่าแจงสิเข้าไปเอาได้จั่งใด มันนั่น เบิ่งนู่นล่ะค่ะ บ่สามารถเข้าไปเอาได้หม่องนี้ค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่มันหลายค่ะพี่น้อง ย่างไปไสก็พ้อ แต่ว่ามาจอบเบิ่งซื่อว่ามันสุกส่ำใดซั่นเด้ สิได้พากันออกไปหาหม่องอื่นค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ โอ้ อันนี้พอเก็บแล้วค่ะ อันนี้นี่สุกเต็มที่แล้ว โอ้ สิเก็บไปให้พ่อใหญ่จอนกินกับโยเกิร์ตก่อนนะ เพราะว่าเขาสุกเต็มที่แล้วแหม เสียงอีหยังเนาะบัดนี้ เนี่ยค่ะ เอาแจงขอเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ตรงนี้ก็คงจะยังไม่เห็นนะคะ ทางกลับบ้านแจงนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านแจงเนาะ ส่วนเพื่อนเก่าก็คงจะเห็นหลายครั้งแล้วเนาะ แจงก็เคยทำคลิปหลายครั้งแล้วนะคะ แจงก็มาออกกำลังกายเส้นนี้เป็นประจำค่ะ ตอนที่เริ่มคลิปเลยเนาะ แจงบอกว่าแจงมีเซอร์ไพรส์นะคะ ไปะ เราไปดูกันเนาะว่าเซอร์ไพรส์ของแจงคืออะไรนะคะ อุ๊ย ดีใจค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ ดีใจแฮง จ้ะ จ้ะ เพื่อนๆคะ จะถึงแล้วนะ <laughs> โอ้ย พี่น้องค่ะ บอกแฮงบ่ได้เด้อค่ะ อยู่หน้าบ้านเขาเจ้าค่ะ มาเบิ่งว่าแจงพ้อหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแจงเซาเว้าก่อนเด้อ เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า พี่น้องค่ะ เพื่อนๆ คะ แจงมาใส่เสียงเพิ่มเอานะคะเนี่ย อุ๊ยตะ พี่น้องจ๋า เห็ดคุณชายสองดอกแบบดอกงามแฮงค่ะพี่น้อง แจงเนี่ย โอ้ย ดีใจแฮงค่ะ คักก่อนถืกเลข ปานว่าได้ทองคำพุ้นเด้ค่ะ พ้อเห็ดเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย เนี่ย เห็นบ่คะ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน <laughs> เป็นขี้ขโมยแจงแล้ว มาลักเห็ดเขาเจ้าหน้าบ้านค่ะ ก็บ่แม่นลักดอกนะคะเนาะ เห็ดน่ะเขาดันมาเกิดหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน ซอยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> น้องแจงก็จอบมาโดนแล้วเด้ค่ะ จ้า เพื่อนๆ คะ แจงดีใจแฮงค่ะ แจงจอบเห็ดคุณชายหม่องนี้นะ มาตั้งแต่เขาเริ่มออกค่ะ เนี่ย เขาเพิ่งจะมาโผล่ดินหว่าง น่าสิประมาณ 2-3 มื้อที่แล้วเองค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะ ปีที่แล้วเขาก็ออกเด้อค่ะหม่องนี้ ตรงหน้าบ้านเพื่อนบ้านเลย ออกสองรอบ ปีนี้เนี่ยแหละค่ะ รอบแรกที่เพิ่งเห็นจ้ะ โอ้ย ดีใจแฮง อุ๊ย จ้ะ นั่นล่ะค่ะ แนวสิมาอวดค่ะ นี่ล่ะ แนวที่ว่ามีเซอร์ไพรส์จ้ะ พี่น้องคะ น้องแจงก่อนสิปิดคลิปเนาะค่ะเนาะ น้องแจงดีใจแฮงค่ะ แล้วปีที่แล้วน้องแจงจำได้ว่าเนี่ย เสื้อที่น้องแจงใส่เก็บเห็ดอยู่ตรงอันประตูทางเข้า ฮั้วทางเข้า หน้าบ้านของเพื่อนบ้านกะเสื้อโตนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าหังกางเกงหังบ่แม่นโตนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาล่ะค่ะ โอ้ย มื้อนี้น้องแจงสิเอาไปย่างแล้วก็ตำแจ่วแซ่บๆค่ะ ดอกงามแฮง เอาล่ะค่ะ แจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนมั่งมีศรีสุข ร่ำรวยสำเร็จเด้อค่ะเด้อ ที่สำคัญขอมีสุขภาพดี สุขภาพดี สุขภาพดี ไปแล้วค่ะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ จ้า เพื่อนๆ คะ พอได้เห็ดมาแจงก็นี่เลย รีบเอามาล้างแล้วก็เอามาย่างนะคะ จะตำน้ำพริกเห็ดคุณชายนะคะ ตอนนี้คือกลิ่นหอม หอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย มื้อนี้แซ่บๆค่ะ <laughs> ว่าแม่นสิบ่ได้กินแล้ว ว่าแม่นสิบ่มีแล้ว ว่าแม่นหมดฤดูแล้วค่ะ จ้า